แจกเงินเยียวยารอบใหม่ล่าสุด รับคนละ 2,000 ถึง 5,000 บาท เริ่มลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ลงทะเบียนที่ไหนยังไง และใครมีสิทธิ์ได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบ ใครอยากได้ตามไปฟังรายละเอียดในคลิปนี้เลยค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารมาตรการเงินเยียวยาประชาชนล่าสุดประจำวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลย ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารนี้จากเพจอนุวัฒน์จัดให้ ซึ่งเป็นเพจของคุณอนุวัฒน์ผู้ประกาศข่าวชื่อดังค่ะ ก็คือล่าสุดนะคะ คุณอนุวัฒน์ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง เขาได้ออกมาประกาศ แจ้งข่าวประชาชน เรื่องเงินเยียวยาประชาชนล่าสุดนะคะสำหรับกลุ่มที่จะได้รับแจกเงินเยียวยาคนละ 2,000 ถึง 5,000 บาทในครั้งนี้ ก็คือกลุ่มพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองค่ะ โดยคุณอนุวัฒน์ผู้ประกาศข่าวชื่อดังเขาบอกว่า ตอนนี้นะคะ หลายพื้นที่ในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ได้มีการเปิดให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยา หรือเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากการกระทำของกองกำลังภายนอกประเทศแล้วนะคะ โดยประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชา จะได้รับเงินเยียวยาแบ่งออกเป็นดังนี้ค่ะ ได้ครัวเรือนละ 2,000 บาทสำหรับครัวเรือนที่มีการอพยพไม่เกิน 7 วันนะคะ ส่วนครัวเรือนที่มีการอพยพ 8 วันขึ้นไป จะได้รับเงินเยียวยาครัวเรือนละ 5,000 บาทค่ะ โดยหลังจากที่ลงทะเบียนตรวจสอบผ่านแล้วนะคะ รัฐก็จะโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีให้ โดยโอนผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนนะคะสำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 2,000 ถึง 5,000 บาทในครั้งนี้ ก็จะมี 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ 2. สำเนาทะเบียนบ้าน และ 3. สำเนาบัญชีธนาคาร ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ของผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะคะ ท่านใดที่เป็นผู้ประสบภัย จากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ขอให้เตรียมเอกสารตามที่แจ้งข้างต้น และติดต่อขอลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 2,000 ถึง 5,000 บาทนะคะ โดยสามารถติดต่อขอลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ได้กับเจ้าหน้าที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือท้องถิ่น เพื่อกรอกแบบฟอร์มรายละเอียดขอรับเงินเยียวยานะคะ ย้ำว่าตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ หลังจากที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาไปแล้ว ไม่ใช่ว่าจะได้เงินเลยนะคะ เพราะจะต้องผ่านขั้นตอน การตรวจสอบให้ถูกต้อง และจะต้องมีผู้นำท้องถิ่นเซ็นยอมรับ ผ่านในระดับท้องถิ่น ตำบล อำเภอ และจังหวัดก่อนนะคะ ก็คือต้องผ่านการตรวจสอบและผ่านทุกขั้นตอนก่อนนะคะ จึงจะได้รับโอนเงินเยียวยา โดยจะได้สูงสุดอยู่ที่ครัวเรือนละ 2,000 ถึง 5,000 บาทค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลข่าวสาร เงินเยียวยาประชาชนล่าสุด ข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดที่ทางช่องของเรานำมาแจ้งในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ ฟังข่าวนี้จบแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง คิดว่าเงินเยียวยาที่รัฐบาลให้ในครั้งนี้ น้อยไปไหม หรือว่าสมเหตุสมผลแล้วหรือไม่อย่างไร ใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ